รีวิวการดักให้ดูนะครับ ตามทาง สองฝั่งเป็นป่าอย่างนี้ กระต่ายวิ่งข้ามทาง แล้วดักนี่ไปยาวไปนู่น ตรงนี้สามผืนนะครับ นี่ นี่ ยกขึ้นไป อ่าเวลาเราเคาะนะออกมามันก็ ส่วนใหญ่มันจะวิ่งข้ามทางนี้ไปนะครับ เราก็ดักตามทางได้เลย นี่เป็นป่ามะขามที่เคยลงคลิปไปที่เคยได้ไป เจ้าของพื้นที่บอกว่า เห็นเมื่อคืน สองตัวแสดงว่ามาอยู่ใหม่เดี๋ยวเราก็มาลองดักดู ย้ายใหม่ ยาวไปนู่น ครับนี่เขาวิกครับซื้อตะข่ายไปเข้าป่ากัน นะฮะ ส่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนก่อนนะครับราคาก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สามครับ นี่ฮะ สี่ผืน นี่นะครับดักยาวไป โอ้ยสี่ผืนเพื่อเดินกว่าจะตลอดก็ ไกลยาวนะผืนหนึ่งสามสิบเจ็ดเมตรนะครับ ทำไว้สามสิบเจ็ดเมตร นู่นฮะยาวไปนู่นเลย ครับช่วงนี้การเข้าป่าสบายใจที่สุดนะฮะดีกว่าการเข้าเมือง <laughs> ก็ หาอุปกรณ์ล่าสัตว์กัน นะพื้นที่นี่นะกระต่ายออกมากัดอ้อยนี่เขา อ้อยแปลงนี้นะครับ เมื่อคืนเขาเจอไว้สองตัวนะฮะเนี่ยนะเขากำลังทำไร่อยู่นั่นแหละ กัดอ้อยเขาเยอะ พวกเราก็เลยมา ลองมาไล่เผื่อจะเจอตัวนะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับป่ามะขาม รอบที่สองนะครับหลังจากรอบแล้ว ย้ายไปสามตัวแล้ว นี่นะครับ โอเคครับ